วายุ
ทำไมวันนี้กลับมาเร็วครับ ดูดาว เป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันดีใจอ่ะที่ได้เจอวายุ ขอกอดไว้แบบนี้ก่อนนะ
ไหน เป็นอะไรครับ หมอพร้อมฟังแล้ว
ก็แค่ทำงานพลาดนิดหน่อยอ่ะ
พลาดนิดหน่อย แล้วทำไมหน้ามุ่ยแบบนี้ล่ะครับหืม
ก็มันเป็นงานที่ไม่ควรพลาดนะสิ
ขนาดคอมพิวเตอร์มันยังแฮงได้เลย นับภาษาอะไรกับคนล่ะครับ ไม่มีใครเกิดมาพร้อมความ perfect หรอกนะครับ ขนาดผมยังพลาดได้เลย
แต่คนอย่างฉันน่ะไม่ได้ต้องได้ห้ามพลาดเด็ดขาด
หนูดาวก็คิดเยอะเหมือนกันนะครับ ผมมีคาถาจะสอนให้หนูดาวเอาไว้ใช้ในการทำงานครับ คาถาที่ว่าก็คือ ช่างมัน อะไรที่หลุดจากมือเราไปแล้วเราบังคับไม่ได้หรอกครับ ว่ามันจะดี หรือไม่ดี
งานของวายุอาจจะทำได้นะ แต่ไม่ใช่กับงานของฉัน ไม่คุยเรื่องงานละ เหนื่อย
งั้น ผมเติมพลังให้นะครับ
บางครั้งดีมันฝัน บางครั้งกลับเงียบงันจนฉันนั้นก็หวั่น
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ